สบายดีท่านที่เคารพ ขอยอมือนบก้มกราบวันทา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในโลกา
สวัสดีค่ะรายการดูดีมีสไตล์กับแหม่มภาวดีนะคะวันนี้วันเสาร์ค่ะ
ขอไหว้วอนต่อท่านทั้งหลายทั้งหญิง
วันนี้มี special นะคะแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ขอประกาศไว้ก่อน
นี่จงสุขล้น
ช่วงหลังเที่ยงนะคะทานข้าวทานปลากันเรียบร้อยวันนี้มีจิวเวลรี่มา on sale นะคะวันแห่งความรักค่ะใครรักใครนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้วสวยๆจากเมืองไทยนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิงสิ่งของงามๆกันเด้อใครช้าหมดอดด้วยของดีมีหน่อย สวัสดีค่ะพี่ตุ้มจ๋า พี่ตุ้มคนรักเสียงเพลงสวัสดีค่ะพี่น้องฮอลลีวูดนะคะคิดถึงค่ะ
ไปจะจัดให้ทันที
พี่ตุ้มฟังเพลงอะไรดีคะพี่ตุ้ม
เมื่อสมรายการพี่น้อง
ฟังเพลงอะไรดี
มาวันนี้
พี่ตุ้มนะคะขอบคุณนะคะท่องเที่ยวไทยนะคะต้องไปเมืองไทยค่ะ
ที่ขาด
ขอบคุณพี่ตุ้มทททนะคะ หนูก็อนุรักษ์ไทยเหมือนกันนะพี่ เครื่องประดับไทยไง <laughs> มาใหม่ค่ะสวยไหมคะชิ้นนี้ นี่เป็นไข่พญานาคพี่ตุ้มหนูมีแหวนพญานาคด้วยนะคะ
สบายดีท่านที่
สวยจริงๆอ่ะ
ขอยอมือนบ
ประมูลกันได้นะ
ทา สิ่งศักดิ์
ชิ้นนี้ราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะใครอยากเป็นเจ้าของประมูลกันเข้ามานะคะ
มาช่วย
เขาบอกว่าเป็นไข่
ขอไหว้วอนต่อ
เป็นแบบเอ่อตรงกลางนี่เขาเรียกว่า กินบอเซียมนอกภาษาลาวบ่
สมรายการ
เป็นสีอัญมณีของพญานาคนะคะมีทุกสีเลยเจ็ดสีมณีแสงเขาว่า แชร์ได้นะคะอีกสักครู่ช่วงบ่ายนะคะแหม่มจะกลับมาวันนี้มาโปรโมชั่นไว้ก่อนมาโปรโมทไว้ก่อน เสือประหลุดถ้าอยากได้เป็นพระมีด้วยมาด้วย นี่เป็นเครื่องประดับใหม่ล่าสุดนะคะ สำหรับนางสงกรานต์ ผู้ใดมีลูกหลานนะเจ้าจ้องมองไว้ ขอบใจพี่พรจากเท็กซัสเมื่อคืนนี้ช้อปปิ้งกันไปแล้วได้ของสวยถูกใจนะจ๊ะ
ให้ทันที
อย่าได้ลืมเมื่อชมรายการพี่น้องลูกหลานจัดมาวันนี้ เมื่อถึกใจ อภัยให้ที่อ่ะชุดนี้ไปเลยชุดนางงามนะคะ มีแค่สองเซตนะคะชุดนางงามนพเก้าสวยมากค่ะ เอาสักชุดไหมคะพี่ตุ้ม อ่าแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดีสบายดี เดี๋ยวช่วงช่วงบ่ายนะคะเราจะกลับมาพบกันตอนนี้แหม่มขอ เสนอสินค้าใหม่นะคะจากแหม่มทีวี U S A นะคะ นี่นิคุโอ้ยนามสกุลจะมันมวนเนาะนี่นิคุสั้น อ้าวเนี่ย ตัวนี้สำหรับ เจ้าสาวหรือว่านางงามนะคะใครสนใจ inbox เข้ามาเลยค่ะราคาคุณซื้อได้นะคะราคาคุณซื้อได้จากแหม่มทีวี U S A จัดให้ค่ะทีวีของคนไกลบ้านนะคะ คิดถึงบ้านเมื่อไหร่ให้ชมแหม่มทีวี U S A ขอเพลงได้ค่ะ เพลงไทยเพลงฝรั่งไม่ได้นะคะเพลงลาวได้ค่ะ <laughs> เพราะเขาเป็นคนไทยร้องเพลงฝรั่งไม่ได้ วันแห่งความรักนะคะคิดถึงใครอยากจะซื้อสินค้ามีทั้งจูลี่แท้ๆเลยนะคะไข่มุกแท้ก็มีจูลี่พลอยเลยมีหมดนะคะ อ่ามอบสำหรับหนุ่มๆแก่นะคะที่อยากจะซื้อสินค้าให้แฟนหรือที่รักคนที่เรารัก สบายดีเด้อสาวร้อนบุญนะบุญมาบุญมา ถึงเป็นบ่าวแก่จะดูแลเจ้าอย่างดีหน้าตาสดใส แบบนี้ห้าหกสิบปีค่อยจะหับไว้ บ่ได้ลงลอ บอกออกจากหัวใจถึงจะแก่เพียงใดค่อยหับเจ้าได้ เสมอ มาแล้วมาแล้วเสียงเจ้าแจ้วแบบนี้บ่มีไผเด้อพี่น้องมีผู้เดียวนี่แหละในโลก มาแล้ว อันนี้ชุดเจ้าสาวเด้อพี่น้องใครที่เตรียมจะแต่งงานติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยโอ้ยโซซิบินไปบ้านเฮามันไกลเพอเพอไปฮอดบ้านเฮาก็บ่มีเด้อแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสาวที่จะแต่งงานในสิ้นเดือนนี้น้องนกจันทวงศ์นะเจ้าสาวสวยที่โชคดีที่สุดในโลก เป็นแต่งงานสิ้นเดือนนี้วันที่เสาหาเด้อพี่น้องเด้อแหม่มจัดเต็ม แม่แหม่มเอ้ยมาแต่งหน้าเจ้าสาวให้น้องเนี่ยได้ค่ะขอเพียงแต่ส่งตั๋วมานะจ๊ะน้องนกเอ้ย
ประเพณีไล่
สบายดีพี่ต้อยสบายดีค่ะพี่แซมแคนาดาค่ะสวยไหมพี่ต้อยมักบอ
ว่านวลละออ บ่าวแก่
อบอุ่นใจหลายเมื่อได้ทักทายกับเจ้า โมว่าน้อยพี่อมรไหนเอ่ยพี่อมรจ๋า
เจ้า ทางนั้น
ชุดสวยๆนะจ๊ะใครที่มีลูกสาว
บ่มี
พี่ต้อยชุดนี้ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
นี่ขอ
อันนี้สั่งทำพิเศษ เป็นนพเก้าเหมาะสำหรับซื้อให้คุณแม่แม่ดอกเอ้ยไม่อยากได้จักอ่านบ่แม่ เป็นอัญมณีประจำของ พญานาคเพิ่นว่า และตรงกลางเนี่ยกินบะบกจกบะลง ข้างหลังเป็นเข็มกลัดด้วย ใครสนใจ inbox เข้ามาเลยจ้ะ วันนี้เอามาให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายมันจะมาจัดรายการมาคุยกัน จะร้องเพลงให้ฟังด้วย แต่ตอนนี้ขอโฆษณาก่อน เพราะมันจะต้องกลับไป take care ส่งสินค้าให้ลูกค้าก่อน ชุดแรกนะคะ ชุดนี้สวยค่ะ ชุดนางงาม สวยไหมพี่ต้อย งามบอ ของมีมีน้อยไม่เยอะนะ ชุดนี้ชุดน้องๆนางงาม เข็มขัดสามห่วงสามแถว จุดเด่นก็คือสร้อยลายสุโขทัยนะคะ สวยมาก เหมาะ เรามาแต่งแบบไทยๆกันดีกว่านะคะ รุ่นนี้มีสีทองด้วยนะคะ แต่ยังไม่ได้มาโชว์ ล่ม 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 เวลาฝนตกต้องใช้ล่ม จะหักแต่เจ้าอายบ่าวแก่ เดี๋ยวจบจากเพลงนี้นะคะ ช่วงบ่ายเรามาเจอกันค่ะ ตุ้มหูสวยไหม สวยเนาะ แล้วใครนะคะที่สนใจอยากได้เสื้อดำนะคะ นี่ จักรีนะคะ สวยไหม สั่งชุดของเรานะคะ แจกเข็มกลัดรอเก้าให้ฟรีเลย เห็นว่าจาก Mam TV U S A นะคะ สวยไหมคะ สร้อยมุก มุกแท้นะคะ รู้สึกยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ใครซื้อสั่งเสื้อไทยจักรีสีดำ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นแถมสบายสีดำ ผ้าสบาย สวยไหมคะ พี่อมรได้ด้วยนะ พี่น้องทางแคนซัสเด้อ ได้เด้อ แม่มามาฝากคนละผืนเด้อ พี่น้องทางแคนซัสสวยไหม นี่ผ้าเบียงเอาไว้เวลาเผื่อออกงานก็ไม่แน่เนาะ อ้าว
เจ้าจังแม่นเป็นไห้
เออ
เข้าแรงแกงไงเฮ็ดไว้ก็บ่มา
เป็นไงคือบอกมากิน
แต่ยามใดทำท่าบ่ได้ยิน
ปิ่นล่มสีทองก็มียังไม่ได้แกะใหม่เอี่ยมอ่องเห็นปะ
เจ้าเป็นไห้อีหลี
อ่ะโอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ วันนี้เตรียมตัวไว้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ
อยู่น้ำนำ
เตรียมตัวไว้เราจะมีการ on sale special นาทีเพชรนะคะ รายการดูดีมีสไตล์แหม่มภาวดี จัดรายการนี้ให้เลย ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ